สวัสดีค่ะหมอบุ๋มนะคะ วันนี้มีคลิปค่ะสุขบัญญัติ 3 สิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 มาฝากกันค่ะ อย่างที่1นะคะก็คือหมั่นล้างมือค่ะ โดยเวลาล้างมือเราก็ต้องล้างทั้งหน้ามือ หลังมือ นิ้วนะคะ ซอกมือแล้วก็เล็บด้วยค่ะ ซึ่งเป็นที่หมักหมมเชื้อโรคก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยค่ะ โดยเวลาสวม ก็ต้องปิดทั้งปากและจมูกนะคะ และอย่างที่3นะคะก็คือรักษาระยะห่างระหว่างกันค่ะ ถึงตัวจะห่างแต่ใจเราไม่ต้องห่างกันนะคะ